สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีมาให้ตลอดทุกคลิปนะคะวันนี้ก็ไปเจอคลิปเสียงเสียงหนึ่งนะคะอยากนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายของเราก่อนนะคะแล้วมาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะเสียงนี้ถ้าสาวิตรียังจำได้นะคะว่าเสียงใครลองมาฟังกันดูละค่ะแต่ก่อนที่จะฟังเสียงคลิปที่น่าสนใจเนี่ยมาฟังสิ่งที่น่าสนใจที่อยากนำเสนอเพื่อช่วยเหลือนะคะ FC ที่ต้องการ สิ่งที่มีประโยชน์นะคะลองมาฟังดูค่ะ
มาแล้ว ชาคุณหมอ ชาสมุนไพรบำรุงร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการเมื่อยล้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเลือด บำรุงหัวใจ กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ลดความเสื่อมโทรมของเซลล์ในร่างกาย ดื่มทุกวัน ดีต่อสุขภาพทุกวัน 1 แพ็ค250 บาท ถ้าซื้อ 3 แพ็คลดเหลือแพ็คละ 200 บาท สนใจสั่งได้กับเครือข่ายมาแล้วทุกช่อง โทรมาเลยส่งฟรีทั่วประเทศ
การนำศพน้องชมพู่มาหากิน มาแสวงหาประโยชน์ในทางธุรกิจทั้งสื่อมวลชนก็ดี นะครับ ทั้งตัว ครอบครัวของ เด็กก็ดี นะครับ สิ่งเหล่านี้ คุณไม่คำนึงถึงลูกคุณเองเลย ลูกคุณเสียชีวิต แต่คุณกลับไลฟ์สด ซื้อมือถือใหม่เครื่องละ 18,000 นะ ออกรถ ประวัติของครอบครัวนี้ก็ นะครับ ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เกี่ยวข้องกับ การติดยาเสพติด นะ คนที่ ไลฟ์สด ก็ซื้อยาเสพติดมาจากแก๊งบุญทัน ที่เป็นพ่อค้ายาเสพติด ห่างจากหมู่บ้านนี้ไป10 กว่ากิโล แล้วมาแบ่งให้ ครอบครัวนี้เสพยา นะ พอถูกจับได้ก็บอกว่าเลิกแล้ว
ท่านผู้ชมฟังคลิปนี้แล้วหากชอบถูกอกถูกใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะจะได้มีแรงหาเสียงหาคลิปมาฝากกันอีกนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ